สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณ Kru JIB นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้นักเรียนทราบไหมคะว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร ยังไม่ทราบนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด นักเรียนลองสังเกตดูในภาพสิคะว่านักเรียนเห็นรูปอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ รูปที่หนึ่งก็คือบ้าน นอน กิน ฝน บิน นักเรียนเห็นพยัญชนะตัวไหนเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ นอหนู วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราแม่กนค่ะ มาตราแม่กนคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด และมีพยัญชนะตัวอื่นที่ออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ได้แก่ นอเณร ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เรามาดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำที่หนึ่ง วาน นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีลอจุฬาเป็นตัวสะกด เวลาอ่านให้อ่านแบบนี้ค่ะ วออานอวาน คำที่สอง อาหาร นักเรียนสังเกตดูสิคะ มีรอเรือเป็นตัวสะกด เวลาอ่านให้อ่านแบบนี้ค่ะ ออาอา หออานอหาร อาหาร ไหนนักเรียนลองฝึกอ่านตามคุณครูดูสิคะ ต่อไป คำว่าบอล มีลอลิงเป็นตัวสะกด อ่านว่า บออนอบอล กุญแจ มียอผู้หญิงเป็นตัวสะกด อ่านว่า กออุนอกุล จอแอแจ คูณหาร มีนอเณรกับรอเรือเป็นตัวสะกด อ่านว่า คออูนอคูณ หออานอหาร ปริศนาคำทาย อาชีพอะไรให้การดูแลทั้งเด็กคนแก่เมื่อยามป่วยไข้ ไหนนักเรียนลองทายกันดูสิคะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือพยาบาลนั่นเอง พยาบาลอ่านว่า พออะพะ ยออายา บออานอบาน พยาบาล ค่ะนักเรียนก็ได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กนไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะทดสอบนักเรียนว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนที่คุณครูสอนไปหรือไม่นะคะ คุณครูจะทดสอบด้วยการอ่านนะคะ ขอตัวแทนนักเรียนชั้นป หนึ่ง หนึ่งคนนะคะ มาทดสอบอ่านให้คุณครูและเพื่อนๆฟังค่ะ คุณครูขอสุ่มเป็นเด็กหญิง พลอยขวัญหาวิชาค่ะ
มาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ มีนอหนูเป็นตัวสะกด วออานอวาน ฟออานอ ฟออานอฟาน ลออานอลาน สออานอสาน จออานอจาน ยออานอยาน งออานองาน
เก่งมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงพลอยขวัญหาวิชาด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมไปฝึกอ่านไปทบทวนกันเยอะๆนะคะ แล้วคุณครูจะมาทำคลิปสนุกๆให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ